ถ้าพูดถึง Mercedes-Benz ก็ถือเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างพรีเมียม และรุ่นนี้นะคะ ป้ายแดงอยู่ที่สองล้านหก วันนี้ ที อาร์ คาร์ ขออนุญาตนำมารีวิวให้พี่ๆได้ชมกัน กับเจ้า MERCEDES-BENZ C สามห้าศูนย์ อี Avantgarde รุ่นนี้นะคะ ถือว่าค่อนข้างสวยและราคาดีมากๆเลยค่ะ ด้วยตัวรถของเขานะคะ ได้เป็นสีเทาเข้มค่ะ ดีไซน์ด้านหน้าของเขามาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ เซ็นเซอร์มีให้ หก จุดนะคะ กระจังหน้าของเขาได้เป็นกระจังหน้าโครเมียม สอง ชั้นแบบนี้ รับเข้ากับโลโก้ Mercedes-Benz เลยค่ะ ถัดมาที่ดีไซน์ด้านข้างของเขานะคะ เขามาพร้อมกับล้อแม็กลายห้าก้านคู่ขอบ สิบแปด ซึ่งเป็นลายเอกลักษณ์ของเบนซ์เลยค่ะ ดีไซน์ด้านข้างของเขาถือว่าออกแบบมาค่อนข้างที่จะมีความสวยงามและลงตัวค่ะ ตัดมาด้วยโครเมียมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านบนนะคะ หรือจะเป็นแถวกลางตรงนี้ ส่วนด้านท้ายก็จะเป็นโครเมียม ทำให้รถดูมีความสปอร์ต ดูมีกิมมิคเล็กๆ ดูแล้วไม่น่าเบื่อ แต่ถ้าพูดถึงภายในของเขานะคะ ถือว่าการออกแบบมาค่อนข้างที่จะสวยและหรูมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเบาะของเขาได้เป็นเบาะหนังสีดำ ซึ่งปรับไฟฟ้านะคะ ได้จากฝั่งประตูนี้ได้เลยค่ะ สามารถที่จะกดปรับเปลี่ยนได้ง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็ถัดมาที่ด้านหน้าของเขาจะเป็นคอนโซลหน้าที่ตัดมาด้วยสีดำ แต่เขาจะมีลายไม้เป็นกิมมิคเล็กๆนะคะ ซึ่งจะเป็นโทนสีน้ำตาลเข้ม เวลาที่เราดูแล้วจะรู้สึกไม่น่าเบื่อ เข้ามานั่งแล้วจะสัมผัสได้ถึงความหรูหราและ luxury ตามแบบฉบับของ Mercedes-Benz ค่ะ พวงมาลัยของเขาได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ ควบคุมแยกซ้ายขวา สามารถที่จะควบคุมฝั่งหน้าปัดเรือนไมล์ได้จากฝั่งขวา หรือจะเป็นหน้าจอจากฝั่งซ้ายได้เลยง่ายๆ และเขายังมาพร้อมกับ Paddle Shift ค่ะ ในส่วนที่พี่ๆต้องการความสนุกในการขับขี่ก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้ง่ายๆ จากปุ่มนี้ได้เลย พวงมาลัยของเขาแทบจะไม่มีร่องรอยการใช้งาน หรือว่าร่องรอยการฉีกขาดเลย ส่วนระบบแอร์ของเขาให้มาถึง ห้า ตำแหน่งเป็นรูปแบบทรงกลมนะคะ เวลาที่เราดูแล้วจะรู้สึกสัมผัสได้ถึงความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ซึ่งก็รับเข้ากับตัวรถนะคะ คอนโซลกลางสังเกตได้ง่ายเข้ามาพร้อมกับนาฬิกาอนาล็อก เพิ่มความเป็นกิมมิคเล็กๆ ในการที่เป็นรถคลาสสิก และปุ่มควบคุมต่างๆ เขาก็ให้มาค่อนข้างที่จะครบ บริเวณตรงนี้นะคะ เวลาที่เราต้องการใช้ไม่ว่าจะเป็นช่องชาร์จต่างๆ หรือจะเป็นที่วางแก้ว เราก็เพียงกดเปิดคลิกเดียวก็สามารถที่จะวางแก้วได้แล้ว แต่หากเราไม่ต้องการใช้เราก็ปิดลงมานะคะ ถัดมาที่ปุ่ม Command Controller ตรงนี้เขาก็จะมีควบคุมไว้สำหรับควบคุมหน้าจอ ซึ่งเราสามารถที่จะควบคุมได้ง่ายๆนะคะ เพียงการกดเลื่อนกดคลิก หรือว่าจะเขียน Touchpad ในนี้ได้เลยค่ะ ในกรณีที่เราไม่ต้องการใช้หน้าจอ เพียงแค่กดปุ่มปิดเท่านั้น ก็สามารถที่จะปิดหน้าจอได้เลยค่ะ คอนโซลถัดมาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นที่วางของเอกเนกประสงค์นะคะ เป็นแบบผีเสื้อ เวลาที่เรากดปุ๊บ เขาก็จะกางปีกออกมา ซึ่งในนี้เขาจะมีที่ซ่อนอยู่นั่นก็คือช่องชาร์จ ยู เอส บี นะคะ เขาจะมีช่องชาร์จ ยู เอส บี ให้อีกสองตำแหน่ง ถือว่าเวลาที่เราต้องการใช้งานชาร์จแบตโทรศัพท์ หรือต้องการใช้ของอเนกประสงค์ต่างๆ เราสามารถที่จะวางตรงนี้ได้ เพื่อเพิ่มพื้นที่นะคะ แล้วก็เก็บ เป็นสัดเป็นส่วนในการใช้งานค่ะ กรณีที่เราไม่ต้องการใช้เพียงแค่ปิดคลิกเดียว ทำให้รถดูมีความเป็นระเบียบและคงความระเบียบมากยิ่งขึ้น บริเวณด้านบนก็จะเป็น ในส่วนของการใช้งานพื้นฐานทั่วไป ก็คือจะเป็นช่องเก็บแว่นตานะคะ หรือจะเป็นไฟส่องสว่าง เวลาที่เราอาจจะดูของดูมือถือหรือว่าดูแผนที่นะคะ ตามแบบฉบับของรถทั่วไปที่มี ถัดมาที่โซนด้านหลังนะคะ ถือว่าเบาะของเขายังคงความเอกลักษณ์ในการนั่งนุ่มสบาย เบาะของเขาได้เป็นเบาะหนังสีดำคุณภาพดีเลยค่ะ ระบบแอร์ทรงกลมแยกให้อีกสองตำแหน่ง และพื้นที่วางแขนพื้นที่วางแก้วเขาก็มีให้ และที่สำคัญสุดนะคะ เขามาพร้อมกับม่านบังแดดไฟฟ้าด้านหลัง และม่านบังแดดซ้ายขวามีให้แล้ว กดม่านได้ง่ายๆ กดคลิกเดียวจากตรงคอนโซลกลาง ก็สามารถจะดึงม่านขึ้นมาได้สบายๆเลยค่ะ ถัดมาที่ดีไซน์ด้านท้ายของเขานะคะ เขามาพร้อมกับไฟท้าย แอล อี ดี ค่ะ ซึ่งจุดเด่นนะคะ พี่อาจจะสังเกตได้ว่ารถบางรุ่น ไฟท้ายของเขาจะรับเข้ากับสองช่วงนะคะ ซึ่งรุ่นนี้เขามีการออกแบบมาให้ใช้งานง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ ถัดมานะคะนี่เลย เขาจะเป็นแบบโครเมียม แล้วเข้ากับโลโก้ของ MERCEDES-BENZ นะคะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะ กล้องมองหลังเขาจะซ่อนค่ะ เวลาที่เราจะใช้กล้องมองหลังนะคะ กล้องมองหลังเขาก็จะลดลงมาให้นะคะ ในกรณีที่เราขับขี่อยู่ เขาก็จะซ่อนเก็บไว้ภายในค่ะ ประตูท้ายนะคะ เป็นแบบไฟฟ้าค่ะ กรณีที่เรากดเปิดปุ๊บ เราก็สามารถที่จะพบพื้นที่เก็บสัมภาระที่ค่อนข้างกว้างมากๆเลยค่ะ ส่วนเวลาที่เราจะปิดเพียงแค่กดคลิกเดียว ประตูท้ายก็ปิดให้แบบง่ายดายเลยค่ะ และสำหรับคันนี้เจ้า MERCEDES-BENZ C สามห้าศูนย์ อี ปี สองพันสิบแปด กับราคาป้ายแดงอยู่ที่ สองล้านหก วันนี้ทีอาร์คาจัดให้เหลือเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท และเรายังมีโปรโมชั่นออกรถเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ไฟแนนซ์อนุมัติง่ายอนุมัติไว มีบริการรับประกันเครื่องเกียร์ถึง สอง ปี บริการขัดสีเคลือบแก้วก่อนส่งมอบ บริการดูแลฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แถมให้ทั่วประเทศให้นานถึง สอง ปี สนใจรับชมรถจริงได้ที่ทีอาร์คาเสรีไทย เรามีรถให้ชมและให้เลือกกว่า ห้าร้อย คัน ถ้าชอบคันนี้สามารถทักมาสอบถามได้เลยค่ะ